คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับค่ายอาหลองจูเนียร์ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรกันบ้างนะครับผมวันนี้ก็นำข่าวนะครับผมข่าวที่แบบเปิดใจลูกอาฉลองภักดีวิจิตรทั้ง3คนนะครับผมมาพูดถึงละครเรื่องใหม่นะที่แบบว่าปิดกล้องไปแล้วนั่นก็คือเรื่องลิขิตแห่งจันทร์นั่นเองนะครับและในข่าวเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงละครบู๊ที่แบบว่ามีแนวโน้มว่าจะทำต่อไปนั่นก็คือเรื่องระย้านะครับผมกับเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควนะครับถ้าใครเคยได้ดูข่าวหรือดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับผมก็มีทางเว็บทั้งเว็บอื่นๆแล้วก็วิกิพีเดียนะครับเคยลงว่ามีแผนที่จะทำแบบโอ้โหหลายเรื่องมากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกดาวคนละดวงฝนเหนือฝนใต้ผ่าโลกบันเทิงทองห้าล่าสุดขอบฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในข่าวนี้นะครับผมกลับไม่ได้พูดถึงเนื้อหาของพวกนั้นเลยซึ่งเราก็ยืนยันไม่ได้ว่าพวกนั้นเนี่ยวิกิพีเดียเนี่ยมีใครไปต่อเติมหรือเปล่าแต่ว่าที่มาพูดมานะครับผมก็มีเรื่องระย้ากับขุมทรัพย์แม่น้ำแควก่อนเลยนะครับเรื่องระย้าเนี่ยก็เป็นละครที่อาหลองเนี่ยเคยทำเอาไว้นะครับส่วนเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์นะที่อาหลองเคยทำแต่ว่าเวอร์ชันละครเนี่ยไม่ใช่ของอาหลองเป็นคนทำนะครับในเวอร์ชันช่อง7นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาของข่าวเนี่ยเขาพูดว่าไงนะครับเครดิตจากเว็บ matichonweekly.com นะครับหัวข้อบอกว่าเปิดใจลูกฉลองภักดีวิจิตรกับละครบู๊รุ่นใหม่งานลูกผสมเลิกเอะอะยิงเอะอะยิงพอสามพี่น้องสกุลภักดีวิจิตรเปิดตัวละครอังกอร์รีเมคของพ่อคือฉลองภักดีวิจิตรและประสบผลความสำเร็จอย่างงามแก้วบุญจิราเป็นลูกสาวคนเดียวที่เป็นคนกลางระหว่างพี่ชายคือก๊อฟหรือกันและน้องคือกู๊ดหรือเฉิดบุญสิ่งที่พวกเธอได้เจอก็คือเสียงเรียกร้องจากแฟนๆให้นำละครพ่อมารีเมคอีกครั้งจริงๆเพิ่งปิดกล้องลิขิตแห่งจันทร์ไปแก้วเล่าโดยว่าละครที่สร้างจากบทประพันธ์ที่เป็นพล็อตเรื่องขึ้นมาใหม่เรื่องนี้เป็นละครที่ออกแนวโรแมนติกผสม comedy แต่ก็มีบู๊และผีหลอนๆอันที่จริงเรียกว่าเป็นงานครบรสอาจจะง่ายกว่าทั้งนี้เธอยังคาดด้วยว่าละครที่เพื่อนคณินกับน้ำตาลพิจักขลาแสดงเรื่องนี้อาจจะได้ออกอากาศราวๆเดือนมิถุนาทางสถานีช่อง3ถัดจากนี้ก็ตามใจแฟนๆที่เรียกร้องให้นำละครของพ่อมาทำซ้ำด้วยการทำเรื่องละเลงชนให้ป๊อปถากูลคู่กับมิวลักนารามิวลักนารานี่ก็พิสูจน์ฝีมือบู๊ไปในเรื่องชุมแพไปนะครับอย่างไรก็ดีทายาทของผู้กำกับการแสดงคนดังออกตัวก่อนเลยว่าผลงานของรุ่นลูกนั้นก็จะแตกต่างจากที่พ่อเคยทำเพราะตอนที่พ่อสร้างไว้เป็นยุคมิตรชัยบัญชาเรายังไม่เกิดมันนานเกินไปซึ่งเกิดในปีพ.ศ.
2519 ขณะที่ระเริงชนของฉลองเนี่ยถูกสร้างในปีพ.ศ. 2515 เวอร์ชั่นใหม่จึงต้องปรับทั้งประเภทกีฬาทางน้ำที่มีระบุไว้ในเรื่องขณะเดียวกันต้องเพิ่มตัวละครและเติมเนื้อหาให้เรื่องราวเนี่ยมีความซับซ้อนและยากขึ้นจะได้เข้ากับรสนิยมคนดูในปัจจุบันนอกจากนั้นก็ยังคิดว่าจะทำเรื่องระย้าด้วยดีไหมมีคนเรียกร้องให้ทำเยอะมากอยากให้ทำละครแนวบู๊ของพ่ออย่างขุมทรัพย์แม่น้ำแควนี่ก็เยอะซึ่งเอาเข้าจริงหลังจากที่หารือกันในหมู่พี่น้องร่วมมือกันทำละครในนามอาหลองจูเนียร์เราก็คงต้องทำละครแนวนี้แหละเพราะอยู่ในเมืองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเราอยู่ในป่าเขาถ้ำจนชินรู้สึกว่าจะทำแนวนี้ขึ้นคือถ้าให้เราทำละครในกรุงเทพก็ดีใจนะแต่มีอยู่วันหนึ่งที่เราถ่ายลิขิตแห่งจันทร์และเข้าห้างทุกคนแปลกใจมากว่าเราเข้าห้างกันหรอมีแอร์ด้วยนะงงมากปรับตัวไม่ทันไม่คุ้นเลยกับการทำงานที่ไม่มีป่าล้อมรอบเล่าและหัวเราะเพราะเราอยู่กับป่าเขาตั้งแต่ยังเด็กอยู่ในกองของพ่อจากประสบการณ์ที่เคยเห็นตอนนั้นมาถึงการลงมือในทำตอนนี้แก้วบอกว่ายุคสมัยนี้ความต้องการของคนดูเปลี่ยนไปตอนนี้เราเดาใจคนดูไม่ได้ว่าเขาต้องการดูอะไรก็ทำได้แค่ใส่เหตุการณ์มากที่สุดดำเนินเรื่องให้ดีที่สุดไม่ยืดเยื้อก็น่าจะดีอย่างฉากเดินเราจะให้เขาเดินอย่างเดียวก็ไม่ได้อาจจะต้องคุยกันเรื่องที่คุยก็ต้องเป็นเรื่องที่นำมาต่อยอดในฉากต่อไปและคำที่คุยก็ต้องมีความสนุกต้องใส่สีสันและต้องมีเหตุมีผลว่าใส่ไปแล้วคนดูจะเชื่อไหมอาจจะไม่มีเหตุผลของตัวละครถ้ามันเกินจริงมากก็ต้องตัดทิ้งนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการเปลี่ยนแปลงที่คนทำเล่ายังบอกอีกว่าถ้าเทียบกับละครประเภทอื่นๆแล้วละครบู๊ดูเหมือนว่าจะเป็นละครที่มีคนทำน้อยและสำหรับพวกเธอเองแม้แต่จะคลุกคลีกับละครแนวนี้มานานคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กหากก็ไม่กล้ามั่นใจหรือยืนยันได้ว่าจะเป็นกลุ่มที่ทำละครแนวนี้ได้ดีที่สุดเราไม่มั่นใจในเรื่องนั้นเพียงแต่มั่นใจว่ายังมีคนที่อยากดูละครบู๊อยู่แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำละครบู๊ 100% นะคะเธอออกตัวเพราะในละครที่เราทำเป็นบู๊ก็มี comedy ดราม่าเป็นส่วนผสมในเรื่องคือต้องทำเป็นเรื่องรักขำใส่เข้ามาแต่ตอนคุณพ่อทำนั่นคือบู๊ 100% เอะอะยิงเอะอะระเบิดส่วนเหตุผลที่เธอเติมอารมณ์อื่นๆเข้าไปในเรื่องนั้นหรือคำตอบมีเพียงประการเดียวคือก็เพื่อจะดึงคนดูกลุ่มอื่นให้เข้ามาดูด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวนะครับผมที่ได้อ่านมาซึ่งเป็นบทสนทนาที่แบบยาวพอสมควรนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมีละครที่ถ่ายอยู่นะครับผมซึ่งเรื่องลิขิตแห่งจันทร์เนี่ยที่เพิ่งปิดกล้องไปมี ฉากที่ต้องเข้ามาถ่ายในห้างซึ่งทางกองถ่ายทางทีมงานทาง3ลูกของฉลองเนี่ยเองนะครับผมเขาก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยคุ้นเคยนะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการถ่ายทำในห้างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยละครของอาหลองนะครับก็จะถ่ายทำแต่ในป่าเขาลำเนาไพรนะครับซึ่ง ลูกๆเนี่ยก็เคยแบบว่าคุ้นชินกับการที่อยู่ในกองถ่ายของพ่อมานานแล้วนะครับแล้วละครที่จะทำในเรื่องต่อไปนะครับผมซึ่งแบบเปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแล้วแหละไอ้เรื่องระเริงชนเนี่ยได้ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับละครใหม่ของอาหลองนะอาหลองจูเนียร์นะคือแบบว่าเรื่องระเริงชนเนี่ยก็น่าจะถ่ายทำอยู่ไม่ทราบว่าปิดกล้องหรือยังแต่ว่าในอนาคตนะครับผมก็จะรอทำนะครับผมเรื่องระย้านะครับผมกับเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควดูแนวโน้มก่อนว่าจะทำเรื่องไหนนะครับจริงๆแล้วทั้งสองเรื่องเนี่ยเรื่องระย้าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเคยดูในเวอร์ชันของพีคทองเจือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกทหารญี่ปุ่นถ้าทำได้ก็แบบอลังการมากนะก็แบบรอดูแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ถ้าทำไม่ได้เหมือนเวอร์ชันภาคเก่าเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังมีละครบู๊ให้ได้ดูซ้ำนะคือแบบว่าถ้าใครแบบว่าโอ๊ยทำไม่ได้ดีเท่าพ่อหรอกทำแบบไม่ได้ดีเท่าภาคเก่าเอามาทำแล้วเสียอะไรอย่างงี้นะหลายๆคนก็คงไม่อยากกลับไปย้อนดูเวอร์ชันเก่าหรอกมั้งเพราะว่าถึงมันจะดีขนาดไหนแต่แบบปัจจุบันใน YouTube มันก็แบบว่ามันเป็นตำนานก็จริงแหละแต่ว่าปัจจุบันใน YouTube คือมันภาพมันไม่ค่อยชัดอรรถรสมันก็แบบลดลงไปมีเวอร์ชันใหม่ให้ดูถือว่าแบบเป็นการดู อีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นต้องแบบเปิดใจนิดหน่อยเปิดใจนิดนึงคิดซะว่าก็เป็นละครของลูกชายนี่แหละทำไม่ได้ต่างกันนะครับอย่างแบบเรื่องอังกอร์อะไรเงี้ยถ้าคนดูแบบเปิดใจจริงๆนะสำหรับผมเรื่องอังกอร์ที่อาหลองจูเนียร์ทำผมคิดว่าเป็นละครที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมเรตติ้งเขาก็แบบก็ดีโอเคหน่อยอันนี้ไม่ได้พูดอวยหรือไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ว่าผมดูแล้วคือผมก่อนที่ผมจะดูเวอร์ชันใหม่ผมจะกลับไปดูย้อนดูเวอร์ชันเก่าก่อนไงซึ่งมันจะมีฉากที่เพิ่มขึ้นมาคือมันเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าตัดให้เร็วขึ้นด้วยกระชับมากขึ้นด้วยเพราะว่าปัจจุบันกับสมัยก่อนไม่เหมือนกันสมัยก่อนนี่โห20 EP ได้มากกว่าจะจบแต่สมัยนี้คือแบบ10กว่า EP หรือสั้นๆที่สุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็แบบไม่กี่ EP เองแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะก็เขาก็เลยต้องแบบว่าต้องปรับปรุงให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัยนิดนึงอย่างเรื่องอังกอร์เนี่ยผมว่าโอเคนะครับผมแต่ถ้าใครหลายๆคนจะด่าเรื่องแบบอะไรอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณนะครับผมเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตราตรึงใจ เปลี่ยนพร้อมสมสมัยกุลสตรีที่สูงส่ง เสมือนขุนเขาสลัมเปลี่ยนกลมกลืนกลางดง เป็นงานที่มินยืนยงมั่นคงในปัตตภี เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์เปลี่ยนแปลงสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่ อังกอร์พายุหมุนฝุ่นตลบกบแผ่นดินทันที อังกอร์มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจายกระจายมือวิญญาณร้ายกาย ร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเกรงควรคลั่ง ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปลี่ยนแปลงสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่ พายุหมุนฝุ่นตลบกบแผ่นดินทันที มนุษย์สั่นตื่นตระหนกหนีกระจายกระจาย มือวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเกรงควรคลั่ง ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์